สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกันอีกเช่นเคยกับสปอย Show Me The Money รอบนี้เรียกว่า พี ดี Show ครับ พี ดี ทั้ง สี่ ทีมจะต้องโชว์ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะมีสิทธิ์คว้าตัวลูกทีมก่อนใครเพื่อน เป็นทีมแรก ซี ทู เป็นทีมแรกครับ โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก หลังจากที่กด fail จนเป็นดราม่าไปก่อนหน้านี้ โชว์นี้ครับเปิดด้วยเพลงดังอย่างเป็นไรไหมนะครับจากท็อปเรซี่ร็อกซี่ส่วนตัวมองว่าทำได้ดีอยู่นะ ด้านของเนื้อหานะครับแต่ว่าผู้ชมต่างวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านการใส่ auto-tune จนมากเกินไป ซึ่งมองว่ามันเยอะไปหน่อยนะ ปกติเสียงของท็อปเนี่ยก็ไพเราะเสนาะหูอยู่แล้ว แต่ดันเพิ่ม auto-tune เข้าไปเนี่ยทำให้คนดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนของเทพเบนทำได้ดีเช่นเคยครับ การรัวแบบฉบับของเขานี่มีดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ อย่างรีเพสก็บอกว่าเรซี่ร็อกซี่ดีมากนะ แต่ว่าอยากให้แรปเนี่ยมากกว่านี้ในส่วนของการวิเคราะห์จากรีเพสนะครับ ส่วนทีมที่สอง Trap Trap นะครับแน่นอนว่าเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับตรงแนวดีแล้วก็สามารถโยกได้แล้วก็การประสานกันให้จี๊ดขึ้นไปอีกด้วยเพลงวิ่งแบบพี่ตูนของยังกู ก่อนจะปล่อย rhyme ที่เขียนออกมาใหม่นะครับเป็นคำใหม่ แต่ว่าท่อนนี้เนี่ยมันมีดราม่าชาวเน็ตเนี่ยไปจับว่ามีท่อนที่ไปแซะ P9D นะครับซึ่งเป็นโชว์ปิดของ Trap Trap นะครับอย่างเช่นท่อนที่ว่าพรข้อเดียวก็คือต้องตายเรียว คนที่บอกว่าเรียวแม่งไม่เห็นเรียว และดูเหมือนว่าแกจะไปแซวเรื่องฟันเหลืองด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อครับแต่เชื่อว่าทุกคนที่ตามเรื่องนี้จะรู้ดีว่าฟันเหลืองที่เขาแซวๆกันเนี่ยคือใครนะครับซึ่งก็มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก ถึงขนาดในไลฟ์สดนี่ประณามรัวๆกันไปเลยอย่างพี่คนนี้เขาไม่โอเคเขาบอกว่าผมชอบ fiixd นะ แต่โชว์นี้พอมียังกูแล้วพาให้ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมาแซะ P9D แบบนี้ไม่โอเคเลย แต่ยังไงผมก็ยังชอบ fiixd อยู่แหละนะครับบางคนบอกว่าทำเพลง diss สู้ไม่ได้ก็คอยแซะเนอะก็สมควรที่โดน P9D diss นะฮะบางคนบอกว่ามี diss P9D ในรายการด้วย คนติดตามเยอะพวกเยอะว่างั้น ทั้งเวทีเอา P9D ไม่ลง <laughs> คนนี้อธิบายไว้ยาวเหยียดบอกว่าโทษรายการไม่ได้ครับ วันนั้นโชว์มันไม่มีซับไตเติลทางรายการเขาไม่รู้หรอกว่า เนื้อมันจะแซะใครอย่าหาว่ารายการลำเอียงเลยครับ ว่าผู้เข้าแข่งขันด่า พี ดี และไม่ออกอากาศ แต่ พี ดี หยาบแซะด่าได้ออกอากาศ คือทางทีมงานเขาฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ อ้าวแถวหลาวยกมือน้อย <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ แต่ว่าก็เลยไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นภาษาใต้หรือเปล่านะเออใครรู้ก็แปลด้วยแล้วกัน มันก็เลยเป็นกลายเป็นประเด็นใหญ่ในโลกของฮิปฮอปกันเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ ออกจากดราม่ามาต่อด้วย Steel Fire นะครับสองแรปเปอร์รุ่นใหญ่ มาวันนี้มาเหมือนมาสอนมาบอกมาประกาศว่าพวกเขาสามารถทำได้ทุกแนวและมาแบบครบรสไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการหวานประมันนี่ต้องยกให้เขาหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าสไตล์นี้ไม่ไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่นะ ก็มีกีตาร์มาโซโล่ด้วยมีเต้นมีการประสานเสียงเรียกได้ว่าเป็นโชว์จริงๆ และท่อนแรปเนี่ยเกือบจะเป็นท่อนใหม่หมดเลยนะ คือน่าจะหมดเลยนะ คือโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งเลยของ เอส ดี Titanium แล้วก็ทางด้านของ Freddy V ปิดด้วยโชว์ของ พี ดี พี เอ็กซ์ พี ครับเปิดมาด้วยความโหดของเซอร์ป๊อปรอสนะครับโซโล่เดี่ยวพาโยกครับต้องบอกเลยว่าเขานี่คือ เอ็ม วี พี ของโชว์ทั้งหมดนะครับคือเปิดได้โหดมากจริงๆเทพเบนถึงก็บอกว่า โอ้โห หกสิบ บาร์แล้วมั้งอะนะครับ ประสบการณ์และการ perform คือความสุดจริงของเขาคำก็ชัดคือไม่ต้องอ่านซับเลยก็ได้นะครับ แล้วตามด้วยพีฮอตมาในโหมดของลูกทุ่งขึ้นก่อนเลย และปล่อยเพลงของตัวพี่แกที่มีชื่อเสียงหน่อย แล้วก็ปิดด้วยหมัดหนักๆครับ ประสานกับเซอร์บ๊อบรอสทุกคนเดือดผมเดือด พี ดี ก็เดือดตามนะครับ แน่นอนว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีอันดับหนึ่งจากการเลือกของผู้เข้าแข่งขันเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วเนี่ย พี เอ็กซ์ พี ก็เลยมีสิทธิ์เลือกผู้เข้าแข่งขันไปก่อนนะครับ มีตั๋ว สิบหก ใบให้ผู้เข้าแข่งขัน และผู้ที่ไม่ถูกเลือกอีก สิบสี่ คนจะตกรอบไปในรอบนี้โดยที่ไม่ได้แรปสักคำเดียวเลยกายจีจี้เป็นคนแรกที่ถูก พี เอ็กซ์ พี พี ดี อันดับหนึ่งเลือกไปแต่ว่ากลายเป็นว่า พี พี ถูกปฏิเสธครับกายจีจี้เขาเลือกไปอยู่กับ Trap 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 ก็เลยเรียกตัวเขาเลยเช่นเดียวกันกับ ทรีไฟครับเลือก เค เอ็กซ์ แต่ เค เอ็กซ์ เลือกที่จะปฏิเสธและไปอยู่กับเพื่อนของเขาอย่างโอหักดิบกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ผู้ที่เข้ารอบทั้งหมดมี สิบหก คนนะครับ พี เอ็กซ์ พี ประกอบไปโดยเวจีวาจาครับ แล้วก็ประกอบไปโดย Link of King Triple S แล้วก็ Prada ทีเด็ดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ ซี ทู ครับ ประกอบไปโดย เค เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม พี แอล เซนหยาบนะครับ แล้วก็ Your World Trap Trap ครับ มาโดยกาย จี จี Sprite นะครับ Sugar Bubble Ray Beam แล้วก็ Steel Five ครับ Panda Boy ไอ แปด สายหนักหน่วงครับ แล้วก็ Foreman the Fat Boy แล้วก็มีทอเด็ดครับโอ้โหสายหนักหน่วงมา สอง เลยครับ ถือว่าสตีไฟเนี่ยไม่ธรรมดาครับต้องรอดูการประจันหน้ากันสัปดาห์ต่อไปรับรองว่ามันและเดือดแน่นอนนะครับ หากใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ